เข้ามาเนี่ย
ไม่มีนี่หว่า เออ หรือว่า
ไปเช็คพวกเขาแน่ใจก่อน
ไปที่ไม่แน่ใจ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ก็
ไม่มีอะไรนี่หว่า โอ้นะ
เป็นแล้วก็หิวด้วย
เฮ้ย ดีกว่า
ไปหาอะไรกินดีกว่าเว้ย อย่างนั้นก็หิวแล้ว เปิดประตู มีอะไรกินบ้างวะ หิวชิบหาย หิวจัดเลย มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลัง เออ
แบตเตอรี่จะหมดแล้ว หมด
แต่ไม่มีอยู่แล้ว อยู่ในบ้านนี้ไม่ได้ ลงมาเลย มันตัวอะไรอะ ตุง เออ
โชริวเคน
แช่แข็ง จะสลับร่าง ห่วงเมดูซ่า
เมดูซ่า
อย่าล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 ่า ผ้าคลุมล่องหน
ผ้าคลุมล่องหน ฉันเสียหลักแล้ว โอ๊ย ฉันเสียหลัก เออ
ผีตัวแรก
ตอนนี้
ได้ตายไปแล้ว เหลืออีกสองตัว เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ เฮ้ย นั่นผีตัวที่สองที่เขาบอกใช่เปล่า อะไรวะ เสียงอะไรเนี่ย ผีล่องหนหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้นั้นได้มีผีล่องหนถูกกำเนิด
ขึ้นมาแล้ว โอ้ยโน่ นี่ฉันรอดจากมันเหรอ รอดตัวไป เฮ้ย หามันออก หาออกแล้ว ออกไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ไม่ไปหาคนช่วยดีกว่าวะ ว้าย แม่งแสงตา แม่งโคตรหมดอาท้าผีว่ะ ไปยังวะ เฮ้ย พลังสวดเอาคาถาอะไรของมันวะ แมงสาบตื่นแล้ว
เอมี่ บอกจะนั่นวะเสียมอน
นอกมีสีไปเนี่ย นอกนั้น
อะไรนะเสียมอน
เหรอ
อะไรนะนอก
เอาคาถาอะไรของมันวะ เป็นแมงสาบตื่นแล้ว เออดู
ตอนนี้นั้น ไอตัวแมลงสาบตัวนี้นั้นได้เข้าไป ในปากของเขาซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ว่า แมลงสาบตัวนี้นั้นสามารถ ทำการแพร่เชื้อได้และสามารถติดต่อไปได้
แมงสาบไอตัวนั้นเหรอเนี่ย ฉันต้อง อ้วกออกมาให้ได้วะ
ตอนนี้นั้น แมลงสาบตัวนี้นั้นได้ตายไปแล้วคนที่ติดเชื้อนั้นคุณนั้นต้องเอา เชื้ออันนี้นั้นออกมาให้ได้โดยการอ้วก
นี่จะปาก่อน โอ้ฉันเห็นเชือก เลอะตีน
นั่นคือเชื้อของไอ้เจ้าแมลงสาบตัวนี้เราต้องทำลายมันโดยการเตะมัน
แล้วมันเป็นใครวะเนี่ย
ฉันคือ ก่อนรับ
เฮ้ยอะไรวะปีศาจตัวที่สามเหรอเนี่ย เฮ้ยเก็บอะไรวะเนี่ย ได้คาถาแบบ
คุณ ไม่รู้หรอกว่าปีศาจตัวนี้นั้นมันแพ้คาถาไล่มนต์
เฮ้ยกูรู้แล้วเนี่ยคาถาไล่มนต์เฮ้ยฉันเจอคาถาแล้ว